เพื่อไทยของเราคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรครับ
ระบอบเผด็จการต้องหมดไปพรรคเพื่อไทยของเราจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และเป็นแกนนำเพื่อที่เรามีนโยบายต่างๆต้องผลักดันให้ประเทศชาติของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและขอแง้มนะคะว่านโยบายของเราจะเป็นการเติมเงินในกระเป๋าให้พี่น้องชาวไทยแบบมีเกียรติแบบมีความภาคภูมิใจให้พี่น้องรู้สึกว่าการที่ไปเกิดเป็นคนไทยนั้นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจจริงๆอำนาจรัฐเท่านั้นค่ะที่จะเป็นทางออกของพวกเราทุกคนในเวลานี้เราจะต้องทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคเพื่อไทยเวอร์ชั่นที่ดีกว่าเดิม ดี เอ็น เอ แบบเดิมของเราก็ยังเก็บไว้แต่เราแค่จะต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ในปัจจุบันและที่สำคัญนะคะเราจะไม่มีทางลืมประชาชนรากหญ้าของเราที่สนับสนุนเรามาตั้งแต่วันแรกของไทยรักไทยจนถึงทุกวันนี้เรายังตระหนักถึงความทุกข์ความเดือดร้อนและความต้องการของพวกเขาอยู่เสมอค่ะการสมัครเป็นครอบครัวเพื่อไทยทุกคนสามารถเข้ามาร่วมสมัครกันได้เลยเราอยากให้ทุกคนมาสมัครกันเยอะๆเพื่อที่เราจะบรรลุเป้าหมายชนะการเลือกตั้งแลนด์สไลด์ของพรรคเพื่อไทยเราอยากที่จะมีรัฐบาลที่ขจัดความฝืดเคืองทางเศรษฐกิจขจัดความสิ้นหวังมองไม่เห็นอนาคตเรามาร่วมเป็นครอบครัวเพื่อไทย
แล้วไม่ต้องห่วงครับใครที่ด่าผมไม่เยอะแยะ ไม่ต้องกลัวหรอก ผมไม่ทำอะไรหรอก ผมก็ไม่ด่ากลับหรอก ถ้าผมด่าผมด่าตอนนี้ไปแล้ว นะเพราะฉะนั้นผมก็จะกลับไป อย่างสันติ ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็นสันติก็ยังไงอยู่ นะ ก็
เป็นโทนี่โอเคแล้วฮะ
เป็นโทนี่ไปแล้วจะเป็นสันตินี่ก็ไม่ใช่แต่ว่าให้รู้ว่า ผมกลับไปไม่เป็นปัญหากับประเทศไทยแน่ แต่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยและคนไทย ถ้าผมจะต้องไปเดิน ชนกับ ผู้นำประเทศไหนไปเจรจากันทางลับ ยินดีหมด นะครับถ้าผมกลับไปแล้วเนี่ยผมสามารถทำได้อะไรได้เยอะ นะครับเพราะว่าผู้นำทั้งหลายบางคนเนี่ย มันเป็นรัฐมนตรีเด็กๆอยู่เลยตอนผมเป็นนายกอ่ะ วันนี้เป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย เราก็ให้เกียรติเขาแต่เขาก็ต้องให้เกียรติเรากลับเราก็คุยได้หมด นะครับพวกนี้ผมผม ผมผมมีผมมีน้ำยานะ นะผมกะสั่งกินขนมจีนน้ำยาบ่อย นั้นเลยน้ำยาเยอะ แล้วก็สั่งกินสับปะรดยังพอมีสับปะรดบ้างนะมันไม่ต้องห่วงยาพร้อมเอาไปช่วยได้ช่วยประเทศไทยได้นะครับก็หวังว่าปีหน้า
ปีนี้สิฮะ
ผมปีนี้ปีหกห้าเนี่ยโทษที ปีหกห้าเนี่ย ผมจะ เป็นของขวัญให้คนไทย ไปทำงานรับใช้คนไทยประเทศไทย แล้วไปช่วงไหนเมื่อไหร่ ผมจะกระซิบน้องอิงคนเดียว น้องอิงจะเป็นคนบอกคนเดียว
โอ้โห
โอ้โห
คนอื่นไม่บอก
โอ้ยน่าฉาพวกเรายังไม่รู้เลยอ่ะคุยกันทุกสองอาทิตย์
บอกไม่ได้ฮะ
ก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
มันเป็นความลับที่ยิ่งใหญ่
โอเคโอเค
ครับ
เป็นภาระคนไทยแน่นอน
เดือนไหนไม่รู้ มา
นะอีกอันหนึ่งเนี่ยผมลืมบอกไป ผมจะไปเลี้ยงหลานซึ่งเป็นเจนอัลฟา เพื่อผมจะบอกกับเขา